นี้อยู่ไร่ GB นะคะ
ไร่ GB นะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้มีเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟร้านนี้ก็ดีนะคือวิวร้านกาแฟนะคะ
อันนี้
เป็นร้านกาแฟในไร่
สวยกว่า
GB นะคะ
อันนี้คือคิงคอง
อันนู้นคือร้านกาแฟคิงคอง ถ้าจะกินแล้วขึ้นไปข้างบนก็คือเสีย50นะคะแต่ไม่มีนี่ด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก
แต่ แม่ยาวพี่ลงเยอะ
เห็นวิวเห็น
เป็นชุด
อันนี้เป็นของไร่ GB หมดเลยนะคะ เสียค่าเข้า10 บาท ดู เห็นวิว กังหันลมด้วย ทางเป็นสะพาน มีที่ถ่ายรูปเห็นวิวข้างล่าง ก็มีร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งเชื่อมกันด้วยสะพาน อันนี้ แต่ชมพู่ไม่ได้กินร้านกาแฟสองร้านนี้นะคะ พอดีไม่เห็นว่าเขามี ว่าไม่เคยมา ลงไปซื้อกาแฟที่ร้านคิงคองนู้น แล้วก็ขึ้นมานี่ลุงนี้จะขึ้นมากินกาแฟที่ร้านนี้แทน พี่บอยไม่เดินตามมาหายไปไหนก็ไม่รู้ แม่ของไร่ GB เขาก็จะมี ชิงช้าสองอัน นี่อันนี้เป็นวิวกังหันลม เดี๋ยวจะไปกังหันลมต่อ แล้วก็เขามีสวนดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้ อันนี้คือสวนดอกไม้ของไร่ GB นะคะ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็น ดาวเรือง ฝั่งนี้ก็เป็นชิงช้าอีก เราดูพี่บอย พี่บอยหายไปไหน มีชิงช้า ฝั่งนี้ก็เป็น อะไรล่ะ กังหันกับดอกไม้ พี่บอยอยู่นู่น อันนี้เป็นไร่ GB หมดเลยนะคะ วิวดี อันนั้นก็คือร้านกาแฟ อันนั้นก็คือร้านกาแฟที่เชื่อมกันตะกี้นี้ วิว เดี๋ยวเราขึ้นไปกังหันกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่กังหันค่ะ